สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Tisno นะคะ อ่า อันนี้เป็นเครื่อง Tisno Spark แปด ซี นะคะ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยมันบวมนะคะ บวมมากๆจนโป่งออกมาเลยนะคะ ตามปกติเนี่ยแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะ แต่แบตเตอรี่อันนี้มันบวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลยนะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมเนี่ยมันก็จะทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ เนี่ยฝาหลังตัวนี้นะคะ อ้าออกมาเลยนะคะ พอแบตบวมเนี่ยมันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่นแบตหมดเร็วหรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ อ่ะ ตอนนี้ได้ทำการแกะแบตเตอรี่ตัวเก่าออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นตัวเก่านะคะ อ่า ส่วนตัวใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ตัวเครื่องนะคะ จะอยู่หลังเครื่องนะคะ นี่ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ใหม่นะคะ นี่นะคะ จะสังเกตว่าแบตเตอรี่ตัวใหม่เนี่ยมันจะไม่บวมนะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในเนี่ยมันยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ ส่วนอันนี้ เซลล์มันเสื่อมสภาพก็จะบวมๆมีรอยขรุขระแบบนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนแบตไปไปเนี่ย มันก็จะสามารถใช้งานได้นานขึ้นนะคะ
น้ำใส่ชาร์จ
นี่นะคะ เดี๋ยวลองเสียบชาร์จให้ดูนะคะ อันนี้ชาร์จไฟเข้านะคะ นี่นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Tisno Spark แปด ซี นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ